ตอนนี้แม่นาก็มานั่งหัดใส่แมสลายดอกนี้น่ารักนะคะ สดใส ไซส์นี้ยดาก็ใส่ได้ค่ะยดา2 ขวบครึ่งก็ใส่ได้ค่ะ แค่เลื่อนยางที่หู นี่ค่ะยดา ยังไม่อาบน้ำ เซ็นเซอร์หน้าไว้ก่อน ดูคนนี้อาบน้ำแล้วทำหน้าเครียดเลย
พี่เด็ดหมด
โบวันนี้ก็ของยดานะคะ สมัยยดายังเป็น baby แม่นาตัดโบอันนี้ให้ <laughs> ใช้กันได้ค่ะ เป็นสมบัติรุ่นต่อรุ่น เป็นผ้ายืดคอตมันไม่ใช่ผ้ายืดค่ะ เป็นผ้าคอตตอนร้อย ซักเท่าไหร่สีก็ยังอยู่แบบนี้แหละค่ะ ทรงก็ไม่เสียผ้าก็ไม่ยืดค่ะ ซักได้ตลอดกาลเลยค่ะ ข้อดีของหน้ากากผ้าก็คือ นำกลับมาใช้ซ้ำได้ ราคามันอาจจะมองดูว่าแพงนะคะ แต่จริงๆแล้วถูกกว่าแบบผ้าอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเรานำ ซักกลับมาใช้ได้อีก ใช้ได้เรื่อยๆ ใส่3 วันก็หลุดค่าแมสแล้วค่ะ ของเด็กนี่แค่2 ชั้นนะคะ แม่น่าใส่ตัดให้เยอะๆ เดี๋ยวเขาหายใจไม่สะดวกแล้วเขาจะไม่ใส่นะคะ2 ชั้นก็กันได้แล้วค่ะ ข้างนอกจะเป็นผ้าคอตตอนร้อย ส่วนข้างในจะเป็นผ้าป่านมัสลินค่ะ2 ชั้น นี่ค่ะพอใส่เรื่อยๆเขาก็นั่งเล่นของเขาได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็ประมาณ2 นาทีแล้วยังไม่มีการดึง เราหัดเขาเรื่อยๆนะคะ มีพี่สาวชวนเล่นใบไม้ค่ะ เบี่ยงเบนความสนใจไป <laughs> ใส่ไปใส่มาเดี๋ยวเขาก็ชินค่ะ ผ้าคาดผมของฟาเดียที่ใส่อยู่นี่ประมาณ2 ปีแล้วนะคะ เริ่มดึงแล้วค่ะ ลองดูนะคะ ไม่นึกออกแล้วว่าต้องดึงออก เขาก็จะสงสัยเขาเปิดสักหน่อยเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ให้เขาใหม่นะคะ ลองดูนะคะว่าฟาเดียขอหน่อยขอหน่อยลองดูนะคะ ไม่ให้จังงั้น จ้าดาลองใส่ให้มาดูหน่อยสิว่าใส่ได้หรือเปล่า
ไก่
ไหนดูจิสวยไหมใส่ได้ไหมใส่หูหน่อยนะ นี่คืออันเดียวกันเลยนะคะ หันหน้ามาค่ะ หูค่ะหูหูหูเดี๋ยวหันหน้ามาก่อนค่ะ ไหนมาแต่งให้มา นี่นะคะ นี่อันเดียวกันเลยนะคะ แม่น่าจะให้ดู อย่างนี้เลยค่ะย้อยย้อยสวย สวยข้างหน่อย ดูหน้าหน่อยค่ะคนสวยเงยหน้ามาดูหน่อยว้ายสวยจังเลยดูหน่อย นี่ค่ะ ไซส์เดียวกันเลยอันเดียวกันเลยค่ะแม่นะ ขยับ สายอันนี้นิ่มมากเลยนะคะมันเลื่อนได้มากเลื่อนได้เยอะมากๆ สบายไหมคะคนสวย สวยไหม ได้ชอบไหมอันนี้
เดี๋ยวจบ
ได้ชอบไหมคะ
เดี๋ยวอาบน้ำเดี๋ยว
ได้ยังไม่อาบน้ำเดียอาบน้ำเหนียว
เดี๋ยวอาบน้ำเดี๋ยว
นี่ค่ะไซส์เดียวกันใส่ได้ด้วยกันค่ะใส่ไปเลยค่ะ คุ้มค่ะ สองชั้นแม่นะขายแค่40 บาทผู้ใหญ่ก็40 บาทค่ะถ้าสองชั้น ราคานี้แหละค่ะ ทำใส่แบบไหนก็ทำขายแบบนั้นนะคะเพราะว่าลูกแม่นะก็ใช้อย่างนี้ค่ะแม่นะก็ทำขายแบบนี้แหละ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย ไปจุ๊บบายด้วย จุ๊บบายด้วยค่ะ ให้น้องใส่ไหม นี่พอเดียเล่นใบมะขาม พอเดีย